สาเหตุคนไม่ดูละครช่อง 3 และช่อง 7 ปีนี้ต้องบอกเลยว่าบิ๊กทีวีอย่างวิกพระราม 4 ช่อง 3 และวิกหมอชิตช่อง 7 เจอวิกฤตหนักอ่วมยิ่งกว่าพายุฝนซะอีก เพราะการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมทีวีจากฟรีทีวีที่ครองพื้นที่จากคนดูมานาน และเวลานี้ทั้งสองช่องต้องเผชิญการท้าของคู่แข่งทีวีดิจิทัลที่ลุกลามไปถึงเรตติ้ง ผู้ชมและโฆษณาของทั้งสองช่อง ละครหลังข่าวที่เคยเป็นจุดขายและแม่เหล็กดึงดูดที่สร้างเรตติ้งและรายได้ให้กับช่อง 3 และช่อง 7 มานานหลายสิบปีกำลังถูกแบ่งเค้กก้อนโตจากเรตติ้งจากรายการต่างๆ ของคู่แข่งทีวีดิจิทัลที่แปลกแหวกแนวมาเป็นทางเลือกใหม่ให้กับคนดู เพราะอะไรคนถึงไม่ดูละครเหมือนเมื่อก่อน นี้เป็นเรื่องที่น่าคิดมากที่หลายเหตุผลบอกว่าการมาของวาไรตี้เกมโชว์ที่มาแรงของช่อง Workpoint ก็มีส่วนแชร์ตลาดไปเยอะ 2 คือละครช่องวันที่กล้านำเสนอที่มีทางเลือกที่แตกต่าง 3 คือหนังจากต่างประเทศ ซีรีส์จากอินเดีย และ 4 คือสื่อออนไลน์จากบริการ OOT ที่ตอบโจทย์คนดูรุ่นใหม่ที่ถาโถมเข้ามาแย่งชิงคนดูไป ส่งผลกระทบต่อเรตติ้งและเม็ดเงินโฆษณาให้กับช่อง 3 ที่เคยยิ่งใหญ่แต่ตอนนี้ลดลงหายวูบ เรื่องนี้ต้องซูมให้เห็นภาพชัดๆ เพราะดูได้จากเรตติ้งละครล็อตใหม่ของช่อง 3 และช่อง 7 ช่วงต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาเกิดภาวะเรตติ้งหล่นวูบ